สวัสดีครับ วันนี้นะครับคลิปนี้มีเคส อะไรนะครับ เคสสายพานราวลิ้นนะครับ ช่างโจได้ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวโจเปิดไว้ก่อน สายพานคันนี้วิ่งมาแล้วขาด เครื่องดับบนถนนเลย นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า มันดับเพราะอะไร จากการติดเครื่องเนี่ยนะ เสียงเครื่องเนี่ยมันจะเบาๆเดี๋ยวช่างโจไปลองสตาร์ทเครื่องหน่อยสิ สตาร์ทยาวเลย ก็สังเกตไหมครับ ถ้าใครฟังเครื่องบ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าเครื่องเวลามันหมุนเนี่ยมันต้องหมุนมีน้ำหนักกว่านี้นะครับ อีกวิธีหนึ่งให้ชัวร์ 100% ก็มาเปิดนี่นะครับที่เติมน้ำมันเครื่องแบบนี้ นะครับเห็นไหมครับด้านในมันจะมีเพลาเราลิ้นอยู่ เห็นมีกลไกแล้วกันเนาะ มันจะต้องหมุนนะเพลาเราลิ้นอันนี้ เดี๋ยวให้ช่างโจลองสตาร์ทช่างโจสตาร์ทครับ ก็ เห็นไหมครับเพลาเราลิ้นเนี่ย มันนิ่งเลยไม่หมุนนะครับก็เป็นการยืนยันว่า สายพานเราลิ้นอันนี้ขาดนะครับ ซักประวัติเบื้องต้นแล้วเนี่ยยังไม่ได้เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยเปลี่ยนเขาจะมีอายุเขาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝาวาล์วกันนะครับว่า มีความเสียหายหรือไม่สำหรับรุ่นนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับรุ่นรถการออกแบบแล้วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ขาดด้วยนะครับช่างโจเปิดฝาวาล์วเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกัน มาดูกันครับ เป็นไงบ้างครับช่างวุ้น
ตรงนี้
นี่ใช่ไหม
ครับนี่
อ๋อก็คือกระเดื่องนะครับแตก รู้สึกว่า ไอเสียนะขอไฟหน่อย ฝั่งไอเสียทั้งหมดนะครับ8ตัวไม่เหลือเลย ความเร็วประมาณ60ก็จริงๆก็ <laughs> ไม่ต้องความเร็วสูงแล้วครับก็แตกแล้วล่ะ นะครับก็คือฝั่งไอเสียนะครับทั้งหมดนะครับแตกเดี๋ยวเราจะเปิดฝาสูบนะครับยกฝาสูบมาดูว่า มีความเสียหายอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ อ๋อสายพานไม่ขาดเนาะ มันรูดพวกนี้มันจะบางทีไม่ขาดครับเฟืองมันรูดฟันเฟืองมันรูดครับ
เฟืองหลุด มันแตกมาแล้วเฟืองมันหลุดออกไป
ช่างวุ้นบอกมันก็แตกร้าวนั่นแหละครับ150,000เนาะหมดอายุ จริงๆให้เปลี่ยนที่100,000 โลนะครับอันนี้มันเกินมา50,000 กว่าโล ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยแต่แนะนำให้เปลี่ยนตามกำหนดนะครับ ช่างวุ้นเปิดฝาสูบเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปครับ ช่างวุ้นกำลังทำอะไรครับ ตรวจอะไรนะครับ คือคันนี้ วางแผนกับลูกค้านะครับว่า เราจะตัดสินใจไม่ยกฝาสูบนะครับ เราจะทดลองเปลี่ยนกระเดื่องวาล์วที่แตกก่อน นะครับ เพราะว่า น่าจะทำให้ลูกค้าประหยัดเงินมากกว่า ถ้าเรายกฝาสูบออกมาแล้ว วาล์วไม่คด นะลูกสูบไม่เป็นอะไร ลูกค้าก็จะเสียค่าแรงและเสียประเก็นฝาสูบ ก็เลยปรึกษากับลูกค้าและวางแผนการซ่อมว่าเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนกระเดื่องก่อนที่หักแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ ก็มี2ทางประกอบเข้าไปแล้วใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นผลดีมากเลย แต่ถ้าประกอบไปแล้วใช้ไม่ได้เดินไม่นิ่ง ก็แสดงว่าวาล์วคดนะครับทำงานไม่ครบสูบ ก็ต้องยกอีกรอบหนึ่ง นะครับยกอีกรอบเนี่ยยังไงก็คุ้มกว่าการ ยกรอบแรกแล้วเราต้องเสียประเก็นฝาสูบนะครับผิดถูกพอๆกัน แต่เราเลือกทางที่จ่ายน้อยมากกว่า นะครับพอดูแล้วมันก้ำกึ่งอะนะกระเดื่องรุ่นนี้มันก็หักง่ายด้วย ก็คิดว่าจะไม่ไปถึงวาล์วคด อ่ะเดี๋ยวให้ช่างวุ้นดูวาล์วคด กระเดื่องแตกที่เห็นครั้งที่แล้วเนาะอันนี้ช่างวุ้นก็ใส่เพลาลิ้นเข้าไปละ
อันนี้
ฮะ
อันนี้จะลองดูว่ามันคดหรือเปล่าครับ
อ๋อจะลองดูเพลาเราลิ้น ลองยังไง
ก็
บอกแฟนคลับหน่อย
มันไม่มีกระเดื่องแล้วก็เดี๋ยวจะลองประกบไอ้สายฟ้าประกลับไปแล้วก็ลองหมุนดูว่ามันฝืดมันติดขัดไหม
ถ้ามันหมุนลื่นมันก็คือไม่คดแต่ถ้าหมุนฝืดล่ะ
คดครับ
เพลาเราลิ้นคด ก็เสียตังค่าเพลาเราลิ้นอีก น่าจะหลายพันอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้างานนะครับอันนี้ก็จะเป็น อะไหล่ นี่ครับที่ส่งมานะ ตัวหนึ่งก็400กว่าบาท8ตัวนะครับ แล้วก็สายพานเนาะนี่สายพานใหม่ อันนี้เป็นสายพานเก่านะครับเห็นไหมเฟืองมันจะรูดแบบนี้เมื่อมันหมดอายุ นะครับเฟืองไม่รีเลยฟันหลอ นะครับอย่างที่บอกนะครับแนะนำเปลี่ยนตามกำหนดนะครับเกินได้นะครับหลักหมื่นนะ10,000 โล 20,000 โลก็คงพอแล้ว อันนี้ลูกลอกนะเปลี่ยนทุกครั้งเลย ควรเปลี่ยนเป็นเซตนะ บางท่านเนี่ยเปลี่ยนสายพานอย่างเดียวก็ แหมถ้าประหยัดก็ไม่รู้จะว่ายังไงไม่เป็นไรถ้างานไม่หนัก แต่บางครั้งเนี่ยสายพานมันไม่ขาดเพราะเราเปลี่ยนแล้วแต่ลูกลอกเนี่ยนะครับมันหมุนอยู่ นะถ้าเขาหยุดหมุนนะ ถ้าเขาหยุดหมุนเขาก็ขาดเหมือนกัน โอเคครับเดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปนะอันนี้คือ ที่แตกอย่างที่บอก ถ้วยตัวนี้หายไปตัวหนึ่ง ก็100 กว่าบาท ยังดีที่มีอะไรนะครับ นะฮะมันคงจะหล่นไปตามรูน้ำมันน่ะลงตอนนี้คงไปอยู่ใน อ่างน้ำมันเครื่องข้างล่างเรียบร้อยแล้ว ก็ มีอะไรมา โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนต่อไปครับว่าผลจะเป็นยังไง เป็นไงเพลาลิ้นยังไม่รู้เนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับขนาดไม่ได้ยกฝาสูบนี่ก็รวมค่าสายพานด้วยแล้วก็กระเดื่องตัวละประมาณ400 บาท ก็ 3-4 พันบาทแล้วล่ะกระเดื่อง นะครับ ก็ฝากนะครับดูแลเช็คเปลี่ยนตามระยะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูตอนต่อไปครับ อ้าวมาครับ อีกช่วงหนึ่งช่างวุ้น กำลังทำอะไรเนี่ยประกอบพาโลลิ้นใช่ไหม
ครับ
ทดสอบไปแล้ว ว่าพาโลลิ้นเนี่ยคดหรือเปล่านะครับก็ประกบใช่ไหมวุ้นบอกว่าประกบ พาโลลิ้นแล้วก็หมุนดูถ้ามันหมุนลื่นก็คือไม่คด ถ้าหมุน แล้วมันไม่ลื่น ก็จะต้องเสียเงินค่าพาโลลิ้นอีก หมุนอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวช่างวุ้นหมุนดูตัวอย่างหน่อย คือหมุนอย่างเงี้ยประกบไอตัวประกับพาโลลิ้นเนี่ยเดี๋ยวใส่ให้ครบ แล้วก็หมุนถ้าหมุนลื่นแบบนี้คือไม่ต้องเสียตังค์เพิ่ม นะ โอเค อันนี้ก็คือ อะไรคือ กระเดื่องตัวใหม่นะครับ8ตัวนะครับฝั่งไอเสีย อันนี้ ถ้วย ครอบแกนวาล์ว หายไปตัวหนึ่ง น่าจะหล่นไปในรูน้ำมันเครื่องแล้วตอนนี้น่าจะอยู่ในอ่างน้ำมันเครื่อง ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นชิ้นส่วนแบบนี้อยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องไม่ทำความเสียหาย วันนี้ก็สายพานราวลิ้น นะอันนี้ของใหม่เนาะจะเป็นฟันๆแบบนี้ทั้งหมดนะครับ เวลาเปลี่ยนก็ดูเบอร์นะครับเนี่ย นะครับเขาจะเขียนไว้ นะครับ กว้าง 26.5 นะฮะ103 ฟัน นะครับ ไปดูกับตัวนี้นิดนึง อันนี้ก็ยังพอเห็นนะ เห็นไหมครับ ขนาดอยู่ตรงนี้ นะครับวิธีเปลี่ยนเราต้องดูก่อนตรวจสอบนะให้จำนวนฟันเท่ากันความกว้างเท่ากัน103 ฟัน นะฮะ 26.5 มิลนะครับ แล้วก็มีโค้งมีเหลี่ยมนะครับลักษณะเฟืองเนี่ยก็ดูให้เหมือน ก็แนะนำให้เปลี่ยนนะครับตามกำหนดนะครับเกินได้ 10,000 20,000 โลเกินได้นะครับแต่ไม่ควรจะเกินแบบ 4-5 หมื่นหรือเยอะๆนะครับ ลูกรอกนี่ก็เปลี่ยนทุกครั้ง เพราะว่าถ้าเปลี่ยนสายพานสายพานดีแล้วลูกรอกไม่หมุน สายพานก็ขาดเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เข้าใจว่าเขาจะทำกระเดื่องมาให้หักง่าย นะฮะ ทำให้แกนวาล์วไม่คดเราก็เลยวางแผนกับลูกค้า นะครับว่าไม่ให้ยังไม่ต้องยกฝาสูบ นะครับวางแผนกับช่างวุ้นวางแผนกับ ลูกค้าว่าเราจะยังไม่ยกฝาสูบ โอ้โหทันสมัยมากเลยช่างวุ้นดูสิ ทดสอบนะคงไม่คดหรอกเนาะดูแล้วคดไหม ถ้าคดมันจะหมุนฝืด
ครับ
ลูกค้าก็ประหยัดพาเราลิ้นไปได้อีกเส้นหนึ่ง เราวางแผนกับลูกค้ายังไงนะครับก็คือวางแผนว่า ถ้าเรายกตอนแรกเราจะยกฝาสูบเลยยกฝาสูบมาเนี่ยแล้วถ้าเกิดวาล์วไม่คดเนี่ยเราก็ยกเกอร์ ต้องเสียประเก็นฝาสูบเสียค่าแรงอีก 3-4 พันบาท เราเลยเลือกทางที่จะยังไม่ยกเราจะประกอบเข้าไปก่อน ถ้าโชคดีนะครับ โชคดีตอนที่สายพานขาดสายพานรูดเนี่ยความเร็วไม่สูงมากเนี่ย นะฮะ แกนวาล์วอาจจะไม่คด ก็ประหยัดเงินไปได้นะครับแต่ถ้าเรา จังหวะไม่ดีโชคไม่ดีคือประกอบเข้าไปแล้ว ใช้ไม่ได้ เดินไม่นิ่งเดินไม่ครบสูบ เราก็ต้องยกอีกรอบนึง แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของค่าแรงก็จะถูกกว่า นะเราก็ยังสามารถช่วยลูกค้าเรื่องค่าแรงได้ก็เลยวางแผนว่าเดี๋ยวเราจะประกอบกระเดื่องเข้าไปก่อนแล้วติดดู ถ้าไม่นิ่งแล้วเราค่อยยกฝาสูบนะครับ เพราะถ้ายกเลยแล้ว มันไม่เป็นอะไรก็คือยกเกอร์แหละลูกค้าก็จะเสียค่าประกันแต่ทำวิธีนี้อาจจะเสียเวลาหน่อย นะฮะ ก็ถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้ก็ต้องยกอีกรอบหนึ่ง มันก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าเกิดยกทางนั้นแล้วมันเกิดไม่เป็นอะไรมันก็เสียเวลาเกอร์นะครับแต่นี่ลูกค้ามีเวลาเราก็เลยวางแผนกันว่าทำแบบนี้ดีกว่า จะประหยัดเงินลูกค้ามากกว่านะครับ โอเคดูแลโดยช่างวุ้นนะครับอันนี้ลูกลอก มาร์คถามช่างวุ้นหน่อย mark อยู่ไหนรุ่นนี้ เราต้องจัด mark ใหม่นะเพราะว่าเวลามันขาดไปเนี่ยพวก mark เนี่ยมันเคลื่อนไปหมดแล้ว นะ เดี๋ยวให้ช่างวุ้นให้ความรู้หน่อย ตัวนี้ก็คือทอเราลิ้นใช่ไหมต้องตรงกันแบบนี้เหรอ mark สีนี่เห็นไหมครับจะต้องตรงกันแบบนี้นะ แล้ว mark ปั๊ม มีอยู่3จุดนะครับ mark ปั๊มก็
อืม
เห็นไหมเอ่ย
เนี่ย
มันจะมี mark แหละถ้าจะเห็นนะมันจะมีที่ตัวเฟืองกับตัว body เครื่องยนต์เนี่ยมันจะต้องมีเป็น mark จุด ให้มันตรงกัน แล้วก็เพลาเข้าเหวี่ยงนะ เพลาเข้าเหวี่ยงก็ไหนลองชี้หน่อย โอเคเห็นไหมครับ ต้องตรงกันนะครับพอประกอบเสร็จแล้วก็หมุน ให้การทำงานเนี่ยเอาชัวร์ๆนี่หมุนการทำงาน2รอบเลยนะครับ มันถึงจะตรงแน่นอน นะ เราช้าประกอบช้านะหมุน2รอบเนี่ยไม่ได้ช้าอะไรกันกี่นาทีละครับ นาที2นาทีนะครับแต่ว่าประกอบไปแล้วชัวร์กว่าสบายใจกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูผลงานตอนต่อไปนะครับหลังจากช่างวุ้นประกอบแล้ว มาต่อครับ เป็นไงช่างวุ้นได้ข่าวติดเครื่องแล้ว ติดเครื่องแล้วใช้ได้ใช่ไหม
ครับผม
ลองติดได้ไหมตอนนี้
ได้ครับ
ก็เมื่อวานนี้นะครับ ตอนเย็น ช่างวุ้นส่งไลน์ส่งวิดีโอไปให้ดูนะว่าเรียบร้อยแล้วติดเครื่องปกติดี เดี๋ยวเช้านี้เรามาดูผลงานกัน ก็เหลือเก็บงานนะครับประกอบ เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย ก็ติดนิ่งดีนะครับ ก็สิ่งที่เรา วางแผนไว้ก็คือถูกต้องนะ ถูกต้องและคุ้มค่า ก็คือไม่ต้องยกฝาสูบ เพราะถ้ายกไปแล้ว วาล์วปกติวาล์วไม่คดก็เสียเวลาเสียค่าแรง เสียประเก็นฝาสูบ ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 5,000 บาท นะครับ จะมีสตาร์ทยากนิดหน่อยเดี๋ยวอาจจะต้องดูระบบน้ำมันหรือรุ่นนี้มีหัวเผาไหม
มีครับ
มีใช่ไหมมีหัวเผานะ เมื่อกี้มันสตาร์ทมันจะไม่ ติดช้าไปนิดนึง ต้องดูกำลังแบต นะดูหัวเผา
ตัวมันติดเดียวติดแป๊บเดียวเลยติด
โอเค ไหนๆติดแล้วนะดูอันนี้นะเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ถูกขับมาจากเพลาเข้าเหวี่ยงข้างล่างผ่านเฟืองด้านใน แล้วก็ถูกส่งกำลังด้วยระบบสายพานนะมาขับเพลาเราลิ้น โอเค เดี๋ยวเราดับเครื่องได้เลยเดี๋ยวสรุปคลิปนิดนึง ครับเงียบนิดนึงเดี๋ยวสรุปคลิปเดี๋ยวช่างวุ้นประกอบ ก็เป็นความฉลาดของช่างนะครับคือเราไม่ประกอบหมดนะประกอบแค่พอติดเครื่องได้ นะครับจะได้เร็ว เพราะว่าถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้ขึ้นมาก็จะได้ยกฝาสูบต่อจะได้ไม่ต้องรื้อเยอะ นะครับ โอเคก็สรุปว่า เรามาถูกทางนะครับช่วยลูกค้าประหยัดไปได้เยอะเลย ก็สรุปคลิปนะครับก็คือรถคันนี้ วิ่งวิ่งมานะดับกลางอากาศเลย ดับกลางอากาศเลยนะครับก็คือ มาเช็คดูก็ปรากฏว่าวิธีเช็คง่ายๆนะครับ เปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับเราจะเห็น เพลาเราลิ้นนะด้านในเพราะว่าถ้าเกิดมันหมุนปกติเนี่ยเพลาเราลิ้นเนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ยมันจะต้องเราจะเห็นว่ามันหมุน นะครับถ้ามันไม่หมุนก็คือรู้เลยว่า ชุดนี้ไม่หมุนนะฮะก็คือสายพานขาด นะครับแล้วเสียงเครื่องเขาจะเบาๆนะ พอขาดเราก็มาเช็คนะฮะเปิดฝาวาล์วมาดูว่ามีความเสียหายอะไรบ้างก็เข้าใจว่า เป็นที่เครื่องยนต์ด้วยแหละนะครับแล้วก็อาจจะเป็นที่ความเร็วณตอนที่เขาขาด นะครับ มันมีขาดกับรูดนะส่วนมากก็จะรูดนะฮะฟันเฟืองพวกนี้รูดมันก็ไม่ขับเคลื่อน ชุดเฟืองนะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็ สายพานราวลิ้นนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนตามกำหนดนะครับ บางรุ่นเปลี่ยนทุกๆ 150,000 โลบางรุ่น 100,000 โลนะครับ หลายๆรุ่นก็เป็นระบบโซ่นะครับระบบโซ่ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ รอให้ยืดไปก่อนนะครับคู่มือรถมีการให้เปลี่ยนเหมือนกันแต่เราแนะนำว่าให้เขายืด เนี่ยเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยเขาจะมีเสียงเคกนะครับโซ่ไปฟาดกับตัวฝาครอบมันจะมีเสียงเคกแก๊กแก๊กแก๊ก ก็ค่อยเปลี่ยนโซ่ แต่สายพานเนี่ยก็แนะนำให้เปลี่ยนตามกำหนด ไม่อย่างนั้นก็จะต้องแบบคันนี้นะฮะคันนี้ก็คือมีความโชคดีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเสียหายไม่มาก เสียค่ากระเดื่องเสียค่าแรงไปน่าจะ 6-7 พันบาทนะครับกระเดื่อง8ตัว ก็ประมาณนี้นะครับสายพานราวลิ้นขาดนะครับใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับที่เป็นระบบสายพานราวลิ้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยวรอช่างวุ้นประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวอีกสักชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมง ส่งรถได้ครับปิดเลย คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีนะครับบายช่างวุ้น
อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ